มีคนแอบเมาส์คุณหนักมากอยู่ค่ะในตอนนี้อ่ะมาดูว่าเมาเรื่องอะไรนะคะ แต่ควีนแอบใบ้นิดนึงนะว่าคนที่เมาคุณอยู่ในตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ แต่เป็นเขาคนนั้นของคุณนั่นเองค่ะ คนที่เขาเงียบหายไปแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกับคุณนะคะ Two of Swords ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะบ่งบอกให้ควีนรู้ว่าเขากับคุณอาจจะมีจุดที่ห่างกันไปนะคะ หรือว่าไม่ได้ตอบแชทไม่ได้พูดคุยกันเลยค่ะ และอาจจะเป็นคนที่เพิ่งหักอกคุณ หรือคุณเพิ่งจะหักอกเขาไปนั่นเองนะคะเพราะ Three of Swords ที่ขึ้นมาเนี่ยมันคือการที่เฮ้ยมันมีอาการแบบ heartbroken เกิดขึ้นแบบจุกๆอะแล้วมันก็เลยทำให้ไม่รู้ว่าจะแบบคุยอะไรกันดีนะคะนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนอยู่มาดีๆนะคะ อยู่มาวันหนึงก็เงียบหายไป หรืออาจจะเป็นรูปแบบในทิศทางที่ว่ามันเหมือนจะ work ละแต่อยู่ๆก็มีเหตุให้ตีกันอยู่ค่ะ ต้องพูดว่าเขาเนี่ยมีเอาเรื่องของคุณไปปรึกษาด้วยนะ Nine of Wands ที่ขึ้นตรงนี้เนี่ยบอกให้รู้เลยว่าเขาอะอยากติดต่อมาหาคุณจะแย่อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าความกลัวในใจของเขาค่ะทำให้เขายังไม่กล้าที่จะ take action ค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะเพื่อนของเขาเนี่ยแอบบอกเลยนะว่าก็แค่ทักไปก็แค่ติดต่อไปสิจะกลัวอะไร เพราะอะไรคะเพราะว่าคนที่เขาไปเมาด้วยเนี่ยก็แอบรู้ว่าคุณเนี่ยกำลังรอเขาอยู่นะคะ หรือว่ามีการคาดการณ์ว่าพ่อหนุ่มคนนี้ของคุณนะคะ ชอบคุณมากขนาดนี้ถ้าไม่ติดต่อไปอ่ะเดี๋ยวมันจะแย่นะคะ ก็มีการ cheer up ก็มีการติดต่อนะเฮ้ยเอาแบบส่งข้อความไปไหมหรือว่าแบบ reply story ก็ได้หรือว่าเอาแบบว่ามาเจอเลยแบบนี้ดีกว่านะคะ ก่อนที่คุณเนี่ยจะไปเดทกับคนอื่นค่ะ ถามว่าเขาจะทำไหมนะคะอ่ะเห็นไหมนะคะ The Fool ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะพูดได้เลยแบบจุกๆเลยค่ะว่า take action แน่นอนค่ะบอกเขาว่าจะทนไม่ได้แน่ๆนะคะนี่คือเขานี่คือคุณกับคนใหม่ ถ้าเกิดว่าเขาปล่อยคุณไป เขาทนไม่ได้เด็ดขาดค่ะ เขาไม่ต้องการที่จะเสียคุณไปนะคะ สุดท้ายเนี่ยเขาจะเป็น The Fool นะคะ take action และ Ace of Wands ค่ะ มาเลยค่ะโอปป้าอบใจนะคะ โอบกอดคุณนะคะ แล้วก็พูดคุยกับคุณให้มากขึ้นและกล้าที่จะ take action มากขึ้นแบบจุกๆเลยนะคะ เอาให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยได้พัฒนาเป็นแฟนค่ะ และจะทุ่มเท make the effort ให้ปังแบบฉ่ำๆเพราะ The Sun ขึ้นมาตรงนี้ คนที่เห็นคลิปนี้ทุกคน คุณจะสมหวังในความรักกับคนที่คุณรอคอยค่ะ ถ้าอยากพูดคุยกับควีนเป็นการส่วนตัวนะคะควีนอยู่ตรงนี้เพื่อคุณเสมอ หลังไมค์มาดูดวงมาปรึกษาหรือมาโค้ชกันได้ จะช่วยดันให้แต่งงานให้เป็นแฟนกันเลยจ้ะ